หลังเสร็จสิ้นเรื่องราวทุกอย่างแล้ว ทั้งคณะพากันกลับขึ้นไปบนเรือนพ่อหลวงเปิงดังเดิม ทว่าไม่มีใครเลยจะอยากร่ำสุราต่อทุกคนเครียดเขม็งแม้จะเหลือเวลาอีกเพียง 2-3 ชั่วโมงดวงตะวันจะขึ้นแล้วก็ตาม แต่ใครจะกล้ารับประกันว่าพวกมันจะไม่กลับมาอีก จากข้อมูลที่พ่อหลวงเปิงและชาวบ้านให้ไว้ช้างเหล่านี้หลังแหกปางไปแล้วมันนึกอยากจะบุกตอนไหนก็บุกบางทีมาโดดๆบางทีมาร่วมสิบนั่นจึงเป็นต้นเหตุว่าเพียงไม่กี่วันเวลาเท่านั้นใหญ่บ้านลานซุงจึงแทบร้างเช่นนี้ ชาวบ้านหลังรับรู้ว่าเมื่อครู่ใหญ่ที่ผ่านมาศึกใหญ่พ้นไปแล้วต่างหอบข้าวหอบของกระเตงลูกเต้ามาอัดแน่นยังเรือนพ่อหลวงเปิงเสียสิ้นแม้พรานมะลิจะบอกว่ามันคงไม่กลับมาแล้ว กลับไปพักผ่อนนอนหลับให้เต็มตาเสียก็ไม่มีใครเชื่อยังแย้งกลับว่าคงก็คือคงมันไม่แน่นอน เกือบ40ชีวิตทุกเพศทุกวัยออกันรอบเรือนพ่อหลวงเปิงกองไฟนับสิบสว่างไสวราวกับว่าทั่วโลกล่านี้เรือนพ่อหลวงเปิงมีแสงสว่างอยู่แห่งเดียว
ยังไงล่ะพ่อหลวง ไอ้พายสง่าหาเหวนั่น เล่ามาให้ฟังทีสิ
เงียบไปอึดใจ พ่อหลวงเปิงแสดงอาการลำบากใจผ่านทางสีหน้าก่อนตอบเสียงอ้อมแอม
ฉันก็ไม่รู้อะไรมากนักหรอกพ่อพาน พายสง่าน่ะหมออินเป็นคนพามาพร้อมกับช้างอื่นๆอีก10 กว่าเห็นจะได้ เห็นว่าไปคล้องเอาในป่าลึกแถวเขมรนู่น ต่อมานี่อายุน่าจะเกิน4 ปีแล้วมั้งเจ้าพลายสง่าฝึกง่าย คุ้นกับครวนดีอยู่เป็นช้างงานที่นี่ถ้านับวันแรกมาก็รวม16 ปีได้ แค่นั้น
พรานมะลิถามกลับ คนอื่นๆเองก็ตั้งท่ารอฟังคำตอบเช่นกันทว่าพ่อหลวงเปิงกลับพยักหน้าทำลายความหวังเสียสิ้น มีวายทิ้งท้ายว่าตนเองรักพลายสง่าดังลูกเมื่อครู่จึงตัดสินใจยิงมันไม่ลง
ก็แล้วทำไมไม่ลองให้ลูกเหยียบหลังแก้เมื่อยดูสักคาเล่าพ่อหลวง
พรานมะลิค่อนแคะแสดงสีหน้าชัดเจนว่าไม่สบอารมณ์ขั้นสุด อดีตปลัดนครต้องคอยพูดโอ้โลมปฏิโลมให้ใจเย็นลงบ้างกลัวว่าเกิดพ่อหลวงเปิงบ้าเลือดย้อนเกร็ดพานชลาเข้าให้ ฝ่ายพ่อหลวงจะมีสภาพเดียวกันกับปลัดหนุ่มที่ไร้ประโยชน์ไปเสีย
ถ้าอยากรู้มากกว่านี้ไปปลุกหมอผีอินขึ้นมาถามไม่ดีหรือพาน
ใครคนหนึ่งในบรรดาลูกบ้านตะโกนขึ้นคงไม่ชอบใจท่าทียกตนข่มท่านของพรานมะลิที่แสดงต่อพ่อหลวงเปิงกระมัง ทันทีนั้น ฝ่ายพ่อหลวงนั่นละที่จู้ปากปรามด้วยรู้ดีถึงฝีมือของพรานมะลิเห็นมาแล้วกับตาอย่าว่าแต่ยกตนข่มท่านเลยต่างว่าพรานมะลิต้องการจะปีนขึ้นมาเหยียบกระบาลกันพ่อหลวงเปิงก็ยอมหากมันจะทำให้บ้านลานซุงรอดไปได้
ถ้าข้าเรียกมาจริงๆพวกเองจะกลัวกันไหมล่ะ
เงียบกริบในบันดล ไม่แปลก ก็หมออินนั่นแหละคือหมอช้างที่ตายเพราะช้างตายแล้วก็คือผีปลุกขึ้นมาเรียกขึ้นมาก็ยังเป็นผีวันยังค่ำลองขึ้นชื่อว่าผีมีใครบ้างเล่าที่ไม่กลัว
มามาเลย ฉันอยู่ที่นี่มานาน ค้างแรมกลางป่าคนเดียวเป็นเดือนๆก็เคยมาแล้ว อย่ามาขู่กันเสียให้ยากเลยพานถ้าแน่จริงก็เรียกมา ฉันไอ้ทมคนนี้แหละจะนั่งคุยให้เผื่อพานจะหัวใจวายไปเสียก่อน เอ็งพูดเองนะ เออ คนอย่างไอ้ทมคำไหนคำนั้น
ชายรูปร่างสันทัดนามว่าทมร้องบอกเขายืนยืดตัวจิ้มหัวแม่มือเข้าหาอกตัวเองพรานมะลิยิ้มมุมปากอดีตปลัดนครโครงศีรษะราวกับจะเตือนไอ้หนุ่มนั้นว่ามึงสวยแล้ว คนอื่นๆในคณะเองก็ไม่ต่างกันพ่อหลวงเปิงนี้หนักสุดก้มหน้าเอามือตบหน้าผากอ่อนอกอ่อนใจ และอีกอึดใจต่อมานั่นเอง
เอา คุยกันเสียสิ หมออินของเองเขายืนอยู่ข้างหลังนั่นน่ะ
นายทมหันขวับไปมองพร้อมกับชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆกันเท่านั้นเองอาการแตกฮือพลันบังเกิดนายทมที่ตะโกนเปล่าๆว่าแน่นิ่งแข็งเป็นเสาหินครู่ต่อมาเสียงของเสียทั้งกากและน้ำทะลักออกสนั่นลั่น จนแม้แต่คนที่อยู่บนเรือนยังได้ยิน และนายทมหงายหลังพึงแน่นิ่งไปทั้งแบบนั้น เบื้องหน้านายทมคนกล้าคือร่างกำลังเข้าสู่กระบวนการขึ้นอืดด้วยว่าเวลาผ่านไปเพียงวันเต็มๆศีรษะโงนเงนกระดูกเส้นเอ็นรั้งให้ตั้งตรงไม่ได้เนื้อตัวซีดเขียวและเริ่มบวมดวงตาฝ้าจับขาวขุ่นไร้แววเสียงหวีดร้องของคนด้านล่างสนั่นไปไกลจ่ายิ่งยศว่าแน่ๆยังเอียงตัวกระซิบบอกอดีตปลัดนครอย่างไม่อายปาก โอ้เยี่ยวเล็ดเลยปลัดดูนี่ดูแขนผมนี่ พร้อมกันนั้นก็ยกแขนขวาให้ดูตุ่มเล็กๆที่ผุดพรายแลเห็นเด่นชัด ฝ่ายอดีตปลัดนครคนกล้าเองก็ไม่ยอมแพ้ยกแขนให้ดูเช่นกัน ผมก็กลัวจ่าเอาตรงๆเรื่องที่ว่าพานมะลิแกเรียกผีได้นะนี่ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน
มึงไม่ต้องเสือกขึ้นมา
อยู่ไม่อยู่พรานมะลิทะลึ่งตวาดลั่นทุกคนสะดุ้งโยงพ่อหลวงเปิงถึงกับตดแตกหากแต่ไม่มีใครจะสนใจตำหนิเพราะคำพูดของพรานมะลิมันน่าหวั่นใจเหลือแสน ทำไมตามะลิ
มันจะขึ้นมาบนเรือนมันจะเอาเรื่องพ่อหลวงที่ไม่ช่วยมันไปปล่อยให้มันตาย ไอ้ห่าสภาพแบบนี้ พระอินทร์ก็จนปัญญาจะช่วยเป็นหมอช้างมีวิชาเสือกโง่อยู่ตรงนั้นล่ะ เล่าออกมาให้หมด
พรานมะลิตอบท้ายประโยคตวาดใส่ร่างผีตายโหงหมออิน อดีตปลัดนครนึกกลด่าตนเองในใจไม่น่าใฝ่รู้เกินวิสัยเลยกูอยู่เงียบๆนิ่งๆขนคิงลุกไปอย่างเดียวก็พอแล้ว
อย่ามาโยกโยกูบอกให้เล่ามา
พรานมะลิตวาดอีกครั้งนี้แลดูหงุดหงิดกว่าเก่าเหลียวซ้ายแลขวาจ้องเขม็งไปยังเสาเรือนต้นหนึ่งทุกคนต่างก็มองตามเห็นเป็นหนังสติ๊กและถุงใส่กระสุนดินเหนียว ก่อนที่จะทันได้ถามพรานมะลิลุกพรวด ช่วยเอาทั้งสองอย่างเหนียวแล้วยิงใส่ผีตายโหงหมออิน พึ่งปอก เม็ดกระสุนซึ่งปั้นจากดินเหนียวตากแดดขนาดเท่าหัวแม่มือปะทะกลางหน้าผากแม่นราวจับวาง พร้อมกับอาการศีรษะของผีตายโหงหมออินแงนเงิบพลิกตามแรงไปด้านหลังมันช่างดูทุเรศทุรังอนาถในตา ขณะเดียวกันก็เล่นเอาทุกผู้ทุกคนคอแข็งกลืนน้ำลายไม่ลงเลยทีเดียว ตามมะลิแกยิงผีด้วยหนังสติ๊กเนี่ยนะ
มันก็ต้องแบบนี้ล่ะคุณปลัดจะใช้ปืนก็เสียดายดินขับเอาเล่ามา มึงเล่ามาไอ้ผี
ท้ายประโยคพรานมะลิตวาดใส่ผีตายโหงหมออินซึ่งกำลังบิดคอตนเองให้หันหน้ากลับมาทางเดิมและอีกเช่นกันอดีตปลัดนครกวนในใจไม่น่าถามเลยกู พรานมะลิยืนหน้านิ่งอยู่แบบนั้นเป็นนานสองนานบางครั้งเออ แล้วยัง ชาวบ้านด้านล่างเบียดเสียดกันอยู่ที่มุมหนึ่งของใต้ถุนเรือนทิ้งให้นายทมนอนจมขี้เยี่ยวอยู่กับผีตายโหงหมออิน ที่บางครั้งก็กรอกตามองแต่ต้องกรอกกลับมาจ้องพรานมะลิเมื่อถูกตะคอกว่าอย่าได้คิด นานตราบเท่าที่พรานมะลิต้องการที่สุดเจ้าตัวก็ไล่ตะเพิดหมอช้างผีตายโหงให้กลับไปยังเพิงเก็บศพเสียประเดี๋ยวมีโอกาสจะทำบุญไปให้ เรื่องมันควรจะจบลงด้วยดีแต่มันกลับไม่เป็นเช่นนั้นเพราะผีตายโหงหมออินไม่ยอมกลับ บอกแต่จะเอาชีวิตพ่อหลวงเปิงท่าเดียวหรือไม่อย่างนั้นก็ใครสักคนก็ได้ ถือเป็นของตอบแทนที่เรียกมาถามไถ่
กูไม่ส่งมึงลงไปว่ายน้ำในกระทะทองแดงก็บุญแล้ว ถ้าไม่ใช่มึงบ้านลานสูงนี่จะเป็นแบบนี้หรือถ้าไม่ใช่มึงพาเขามาจากที่ของเขา คนจะตายความชิบหายจะมาเยือนที่นี่หรือไปให้พ้นไปให้พ้นหน้ากูก่อนจะหมดความอดทน
แม้จะขู่เข็นตะคอกเสียงคำรามลั่นหน้าหวาดหวั่นใจเพียงใด ผีตายโหงหมออินยังคงไม่ไปไหนท่าทีไม่สะทกสะท้านไม่พอ มุมปากที่เริ่มบวมผิดรูปยังยกยิ้มอีกต่างหากฉับพลันนั้นพรานมะลิถลึงตาปานว่ารู้อะไรบางอย่างอันไม่สู้ดีกำลังจะเกิดขึ้น
เฮ้ยใครก็ได้ ไปลากไอ้ทมนั้นขึ้นมาเร็วเร็ว
พรานมะลิร้องบอกแต่มันก็ช้าไปเสียแล้วร่างผีตายโหงหมออินล้มตึงมันเป็นวินาทีเดียวกันกับที่นายทมกระตุกงึกงักปานว่าเพิ่งได้สติ นายทมค่อยๆชันกายลุกขึ้นนั่ง ยืนบิดคอสะบัดแขนขากระดูกลั่นกรอบแกรบ ก่อนจะค่อยๆหันมาทางเรือนพ่อหลวงเปิงรอยยิ้มที่ส่งมาให้นั้นดูสะใจจนออกนอกหน้าในตาขาวไร้สีอื่นแอบแฝงเส้นเลือดทั้งดำแดงผุดแล่นและให้เห็นทุกสัดส่วนที่อยู่นอกร่มผ้า
เกาปะจี
นายทมพูดทั้งที่ยังยิ้มอยู่แบบนั้น หลายคนด้านใต้ถุนเรือนหวีดร้องแม้แต่ตัวพ่อหลวงเปิงเองยังสำลักน้ำลายเพราะเสียงที่ออกมาจากปากนายทมนั้นมีเนื้อเสียงของผู้อื่นเจืออยู่ด้วยอีกทั้งภาษาที่พูดอีกเล่า มันชี้ชัดไม่ต้องเสียเวลาไขข้อกังขาที่อยู่ในร่างของนายทมคือผีตายโหงหมออินแน่นอน
อะไรนะพานนายทมพูดอะไร
ชัยถาม จริงอยู่เองที่เขาทำงานกับจ่ายิ่งยศมานานนั่นหมายถึงเขาและสีทาตามจ่ายิ่งยศและอดีตปลัดนครมาที่นี่บ่อยครั้งแต่ความรู้เรื่องภาษาถิ่นอื่นชัยไม่มีเลย
เท่าที่ข้าแปลออกนะชัย
สิทาว่า
นายทมบอกว่ากูไม่ไป ฮะ
ชัยอุทานลั่น พรานมะลิจ้องเขม็งขบกรามแน่นฝ่ายนายทมที่ถูกสิงเองก็จ้องกลับยิ้มเหี้ยมไร้กลัวเกรงเช่นกันออกจะท้าทายด้วยซ้ำ
ตกลงคือมึงพูดไม่รู้เรื่องใช่ไหม
<laughs> มีดีขนาดเรียกกูมาได้ ก็ลองอวดตัวดีสักหน่อยเป็นไร งัดออกมาให้หมดเอาเลยของดีที่มึงมีนะ ช้างตัวเบลอกูยังกำราบได้ภาษาอะไรกับไอ้แก่งอกง่อยอย่างมึง <laughs>
เออดี นี่ละที่กูต้องการ
เท่านั้นเองสีหน้าของนายทมพลันเปลี่ยนไป เมื่อเห็นว่าพรานชลายิ้มเหี้ยม ซ้ำยังปลดย่ามปลดมีด พาดปืนไว้กับราวกันตกแล้วจึงก้าวอาดอาดลงเรือนเข้าไปหาคนบนเรือนก็ลุ้นว่าพรานชลาจะทำอย่างไรชาวบ้านใต้ถุนเรือนเองก็ไม่ต่างกัน พรานมะลิหยุดยืนประจันหน้ากับผีตายโหงหมออินในร่างของนายทม ยิ้มให้และเปิดฉากโจมตีทันที หมัดขวาที่ดูราวกับวาดแขนเหวี่ยงใส่นั้นเชื่องช้าตามวิสัยคนแก่ผีตายโหงหมออินฉากตัวหลบได้สบายๆและตบสวนเล่นเอาพรานมะลิหน้าหันได้สบายๆเช่นกันด้วยอายุอานามที่เรียกว่าหาใช่คนหนุ่มปาเข้าไป70แล้ว โดนฝ่ามือของนายทมซึ่งกรำงานหนักมาตลอดผนวกกับพลังผีตายโหงหมออินทีเดียวเท่านั้นพรานมะลิล่วงลงไปกองกับพื้น รอกรรมการนับ8ช่างเป็นอะไรที่ดูหดหู่ยิ่งนักคนหนุ่มทำร้ายคนแก่แม้ในร่างจะเป็นวิญญาณตายโหงของคนแก่เช่นกันก็ตาม คณะของอดีตปลัดนครบนเรือนบางคนปิดตาไม่อยากมองภาพอันน่าเวทนานั้นนายทมกำลังส่งเท้ากระทืบร่างกายของพรานมะลิอย่างเมามัน พ่อหลวงเปิงหันรีหันขวางหมายจะลุกไปคว้าเอาลูกซองเดี่ยวมายิงขู่หรือถ้ามันไม่กลัวจะต้องสละชีวิตของนายทมก็คงต้องยอม เดี๋ยวพ่อหลวง อดีตปลัดนครว่าขวาแขนรั้งตัวให้นั่งลงดังเดิม พ่อหลวงเท่าเหลียวมองตีหน้าชงน
อะไรกันนะคุณปลัดประเดี๋ยวพ่อพานเขาก็ตายคาตีนเท่านั้นเองนี่คุณปลัดไม่ห่วงคนตัวเองบ้างหรือ
อดีตปลัดนครยิ้มน้อยๆโคลงศีรษะ ห่วงทำไมคนแบบนั้นเดี๋ยวผมทำอะไรให้ดู ครั้นแล้วอดีตปลัดนครก็ตะโกนลงไปด้านล่าง ตามะลิ ฉันลงข้างผีหมออิน100พ่อหลวงลงข้างแก50
ฮะอะไรนะ
พ่อหลวงเปิงร้องลั่นกูไปพนันตั้งแต่เมื่อไหร่ ทางด้านล่างพรานชลายังเอาแต่นอนคุดคูหน้าถูดินปล่อยให้อีกฝ่ายกระทืบอยู่ฝ่ายเดียวไม่โต้ตอบอะไรสักอย่าง เห็นแบบนั้นพ่อหลวงเปิงยิ่งใจไม่ดีหลุดปากตะโกนออกไปบ้าง
ฉันขอเพิ่มเดิมพันพ่อพาน150เหล้าต้ม2ไหเอา
งงทุกคนต่างงงกันหมดแม้แต่ตัวพ่อหลวงเปิงเองก็ยังงง เห็นจะมีก็แต่อดีตปลัดนครเท่านั้นที่ดูจะเข้าใจอะไรอะไรไปเสียทุกอย่างนั่งพันยาฉุนจุดสูบสบายใจเฉิบ ครั้นแล้วก็ล้วงเอาเงินร้อยออกมายื่นให้พ่อหลวงเปิง เอา ฉันแพ้พนันถือว่าเป็นเงินค่าเหล้าก็แล้วกัน ฝ่ายพ่อบ้านลานซุงเองก็รับมาแบบหน้ามึนทันทีนั้นเองเสียงดังผลักลั่นมาจากด้านล่างภาพที่ทุกคนเห็นเปลี่ยนไปนายทมนอนหงายแผ่สองสลึงมีพรานมะลิค่อมอยู่ด้านบนมือซ้ายกดคอเอาไว้ แล้วก็ไม่มีใครคาดคิดสิ่งที่พรานมะลิจะกระทำเพราะพรานชลาถอดหูคีบออกข้างหนึ่งมือขวากำแน่นแล้วตบสลับซ้ายขวาทียิบเป็น10-20 ทีผีตายโหงหมออินเพิ่งจะรู้ซึ้งถึงความเจ้าเล่ห์ของพรานมะลิคิดหนีออกจากร่างนายทมพรานมะลิรู้ทันตะโกนลั่น
มัดไว้
เท่านั้นเองผีตายโหงหมออินจึงมิอาจหนีไปไหนได้ ถูกสะกดกักขังเอาไว้ในร่างของนายทมแบบนั้นแล้วพรานมะลิก็ลงมือเอารองเท้าตบหน้าต่อไป
คุณปลัดเผามันทีไม่ต้องปราณีปราศัย ให้มันเป็นผีตายโหงตายพรายให้มันเร่ร่อนไม่มีที่สิงสู่ไปเสียฮึกเหิมนักเฮ้ย
และทันทีเช่นกันอดีตปลัดนครรุกพวดเล่งไต่ลงกระไดตรงไปยังร่างไร้วิญญาณของหมออินออกแรงเหวี่ยงสุดกำลังโยนเข้ากองไฟ ไร้ท่าทีรังเกียจน้ำเหลืองที่เริ่มซึมเมื่อเนื้อหนังถูกบีบถูกจับ ไม่ ไม่ นายทมร้องลั่นแล้วก็ตะโกนต่อไป เมื่อสาแก่ใจแล้วพรานมะลิจึงจัดการขั้นเด็ดขาดกดศีรษะของนายทมจนชิดพื้นว่าคาถาปลดปล่อยหากแต่ยังเติมคำสาปแช่งรุนแรงเสียงดังฟังชัด
กูขอสาปให้มึง ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดล่องลอยเป็นวิญญาณแบบนี้ชั่วกับชั่วกัน หรือหากพญายมราชท่านใจดีส่งมึงมาเกิดอีกทีก็ขอให้มึงกลายเป็นหมูหมา ถูกพรากจากครอบครัวพ่อแม่ถูกจองจำให้เป็นทาสอย่างที่มึงเคยทำไว้กับพ่อพลายเขา และที่มึงทำกับครอบครัวเขา
ท้ายประโยคไม่มีใครได้ยินชัดถนัดนัก ด้วยว่าร่างของหมออินเริ่มติดไฟจากน้ำมันมนุษย์แตกปูปะไส้พุงระเบิดกลบเสียงพรานมะลิเสียสิ้น นายทมสูดหายใจเข้าพรวดเดียวจนแผงอกขยาย ครั้นแล้วจึงค่อยๆคลายออกทีละน้อยสารรูปยามเมื่อถูกสิงเริ่มกลับมาเป็นคนปกติดังเดิมพรานมะลิว่าเรื่องคนกับผีจบแล้วที่เหลือเป็นเรื่องสำคัญกว่า
พายสง่าพ่อหลวงนะเป็นพญาช้าง พ่อของเขาเองก็เป็น แม่เองก็ใช่ พ่อเป็นพญาพายแม่เป็นช้างเผือกขนายมุกมีพี่เป็นตัวเมียเผือกได้แม่ขนายมุกเหมือนกันทุกอย่างเป็นครอบครัวช้างเทวดา ลักษณะถูกต้องตามตำราคชลักษณ์ว่าไว้ทุกอย่าง ไอ้หมออินมันทำชั่วไปพากเขามา แต่ยังว่าพญาต่อให้อยู่ท่ามกลางฝูงขี้ทูดกุดขังขี้ไพร่ขี้ข้าก็ยังเป็นพญาอยู่วันยังค่ำนั่นละ
พรานมะลิบอกเล่าสิ่งที่ได้รับรู้จากปากของหมออินว่า ครั้งเมื่อหมออินออกไปหาคล้องช้างในป่าเพื่อนำมาขายให้แก่ปางทำไม้ตามใบสั่ง ด้วยว่าจำนวนที่ทางปางเขาต้องการนั้นเรือน10จึงจำเป็นต้องพาบรรดาหมอช้างมากฝีมือเข้าป่าลึกกว่าเก่า ลึกเข้าไปในดงที่ไม่เคยไป รอนแรมอยู่กลางป่าร่วมเดือนยังไม่ได้ถึงครึ่งของใบสั่ง หมออินรวมถึงหมอช้างและพรานคนอื่นๆเริ่มท้อคิดว่าหากอีกอาทิตย์ยังไม่ได้อีกสัก 2-3 ตัว คงต้องกลับไปพร้อมผลงานที่ทำให้เสียชื่อผู้ที่ทั้งเป็นทั้งควานหมอช้างและพรานอันโด่งดังเสียแล้ว กระทั่งมีพรานคนหนึ่งในคณะเสนอว่าลองข้ามไปฝั่งกัมพูชาดีไหม มีข่าวลับๆรู้กันแต่วงในว่าป่าแถบนั้นจะมีดงใหญ่ที่ไม่ค่อยมีใครกล้าเข้าไป ดงแห่งนั้นมีช้างใหญ่หลายตัวมีสัตว์มากมาย หากแต่พรานน้อยคนที่จะเข้าไปแล้วรอดกลับมาได้ถึงรอดออกมาได้ก็ไม่ได้อะไรติดไม้ติดมือกลับออกมาแม้แต่ขนหางกระรอกเส้นเดียว เหตุเพราะดงนั้นมีเจ้าของพญาช้างสองผัวเมีย มีโขลงช้างหลายสิบโขลงจำนวนนับตัวไม่ถ้วนอยู่ใต้อานัต คนฝั่งนู้นต่างกล่าวกันว่าดงแห่งนั้นเป็นที่อยู่ของช้างเทวดาคนธรรมดาเข้าไปไม่ได้
ไอ้หมออินมันบอกว่า ดงนั้นคนฝั่งโน้นเรียกว่า ดงเทวดา หรือดงเทวดานั่นละ
เรื่องนี้หมออินไม่เคยรู้มาก่อนแม้แต่ตนเองจะเป็นสารพัดอย่างที่กล่าวมาตั้งแต่ยังหนุ่ม หากแต่ดงเทวดานี้ หมออินไม่เคยได้ยินสักครั้งพยายามเค้นเอาความจริงขณะเดียวกันก็แย้งสารพัดด้วยว่าไม่เชื่อ กระทั่งพรานผู้เสนอนั้น ล้วงเอาบางอย่างออกมาให้ดูมันคือขนายช้างที่ไม่ต่างจากมุกงามเหมือนขนายทั่วไป หมออินมองปราดเดียวก็รู้ว่ามันไม่ใช่ของที่ปลอมขึ้น และอาจมีเพียงคู่เดียวในโลก
ข้าเอามาได้แค่อันเดียว พ่อกับแม่มันมาเจอเข้าเสียก่อน ครั้งนั้นเข้าไป11คนเหลือข้านี่แหละ รอดออกมาคนเดียว
พรานผู้นั้นยืนยัน หมออินตาวาวเป็นประกายแสดงออกอย่างชัดเจนว่าอยากได้พรานผู้เป็นเจ้าของจึงชิงมาเสียก่อนจะถูกยึดและยังบอกอีกว่า
แม่มันก็มีแบบเดียวกัน ใหญ่กว่าด้วย หากหมออินตกลงจะไปที่นั่นข้าจะนำทางให้ แต่ไม่ขอเข้าไปนะ ไปกันเองข้าจะรออยู่ด้านนอก ว่าแต่ หมอนะแน่พอที่จะเข้าไปหรือเปล่า
ได้ยินเข้าแบบนั้นลูกผู้ชายอย่างหมออินมีหรือจะทนนิ่งเฉยได้ ถามกลับเสียงห้วน อวดตัวว่าใช้เวลาเดินทางกี่วันพรุ่งนี้เร่งเลย จากนั้นก็สั่งให้พรานคนหนึ่งนำข่าวกลับไปแจ้งพวกที่คุมช้างรออยู่ยังปางพักแถบชายป่า บอกว่าให้กลับหมู่บ้านก่อนและฝากข่าวถึงนายจ้างว่า ขอเวลาเพิ่มอีกสักหน่อยจะเอาช้างไปให้ครบตามจำนวนแน่นอน ครั้นแล้วก็หันมาตั้งแง่กับพรานคนเดิมก็ไหนแต่แรกว่าพรานคนที่เข้าไปแล้วรอดออกมาได้ก็จะรอดแบบมือเปล่าแล้วขนายอันนี้เล่าเอามายังไง พรานผู้นั้นส่ายหน้าตอบสั้นๆว่าบอกไม่ได้ครูใครครูมัน เพียงแต่ครั้งนี้จะนำทางไปให้เท่านั้นถึงเข้าไปได้ก็ไม่เข้าจะผิดครูเอาได้สาบานไว้แล้ว เรื่องผิดคำครูบาอาจารย์คนที่มีของมีครูอย่างหมออินเองก็เข้าใจและรู้ดีจึงไม่เสาสีใดๆอีกพรานผู้นั้นบอกว่า หากคะเนเอาจากจุดที่ตนพักแรมกันอยู่แล้ว เดินทั้งวันเต็มที่ก็ไม่เกินครึ่งอาทิตย์แล้วหลังจากนั้นหมออินและพรานคนอื่นๆก็ต้องจัดการกันเอาเองช่วยเหลือตัวเองหมออินตกลงตามนั้น รุ่งเช้าตะวันยังไม่แผดแสงดีด้วยซ้ำทั้งคณะออกเดินทางทันทีพรานผู้นั้นนำทางลัดเลาะไปตามหุบห้วยแห่งนั้นแห่งนี้ ลงนั่งพักน่องเพียง10 นาทีไม่เกินนั้นก็เริ่มเดินทางอีก2 วันเต็มๆที่พากันข้ามจากฝั่งไทยไปกัมพูชา กระทั่งล่วงเข้าสู่วันที่3นั่นเองบรรยากาศของป่าพลันเปลี่ยนไป ทุกคนรับรู้ได้ว่าอีกไม่กี่ก้าวข้างหน้านี้เป็นเขตขามที่ไม่ควรเหยียบย่างหรือแม้เพียงเยี่ยมกาย หากแต่ว่าหมออินติดสินจ้างเพิ่มเป็นเท่าตัวเงินเป็นสิ่งอัศจรรย์ที่สามารถเปลี่ยนโลกได้ ตกใส่เหล็กยังเสกให้เบาปานปุยนุ่นลอยขึ้นฟ้าได้ มีหรือหมอช้างและพรานจะไม่เอาด้วย และเมื่อสายของวันที่4นั่นเอง พรานผู้นั้นก็พาไปถึงชายดงเทวดาจนได้ และจากภายนอกแล้วก็ไม่ต่างจากดงดิบดงลึกทั่วไป หากแต่กลิ่นอายมันต่างกันคนละขั้ว หมออินจับสัมผัสได้ว่าในดงนั้นอันตรายมากอันตรายอย่างที่สิ่งใดหรืออาถรรพ์ชนิดไหนก็ไม่มีวันเทียบได้
เอาล่ะ ฉันมาส่งเพียงเท่านี้ ต่อจากนี้อีกเพียงครึ่งก้าวก็ไม่ได้แล้ว ในดงนั้นล่ะ ไปหาดูเอาเถอะ มีนับไม่ถ้วนทีเดียว จะไม่เข้าไปด้วยกันจริงๆหรือพราน ข้าเพิ่มค่าจ้างให้ มากกว่าคนอื่นอีก2 เท่าก็ยังได้ขอแค่นำทางไปให้ปะครอบครัวช้างที่พรานเอาขนายมุกนั้นมา
ต่อให้หมออินจะพยายามสักแค่ไหนพรานผู้นั้นก็ปฏิเสธท่าเดียว บอกแต่ว่ามีครอบครัวต้องดูแล น้องชายที่เป็นพรานอีกคนหนึ่งก็เอาแต่เที่ยวเตร่ปีหนึ่งจะกลับเรือนเสียครั้ง ดงนั้นเข้าไปแล้วในนั้นมีอะไรก็เคยเห็นมาแล้วครูบาอาจารย์ก็สาบานไว้แล้วเพียงแค่พามาที่นี่ก็ถือว่าผิดไปแล้วครึ่งหนึ่งขอหมออินอย่าทำให้ลำบากใจไปมากกว่านี้เลย แต่ใช่ว่าตนจะเป็นคนทิ้งพวกพ้องตนจะปักหลักรออยู่ชายป่าแถบนี้ ออกมาได้เมื่อใดให้ยิงปืนเป็นสัญญาณบอกตนจะรีบมาหาทันที แต่นั่นหมายถึงหมออินและคนอื่นๆออกมาได้นะ ขอเตือนอีกครั้ง ในนั้น ต่อให้อยากได้แค่ไหนถ้ามีบุญหรือมีดีก็อาจได้ แต่ถ้าหากรู้ตัวว่าเกินกำลังให้บ่ายหน้ากลับมาเสียอย่าฝืน หลังล่ำลากันเป็นการชั่วคราวแล้วหมออินนำคนอื่นๆเข้าไปในดงเทวดาทันที และทันทีอีกเช่นกันเพียงก้าวแรกเท่านั้นอากาศรอบกายพลันหนาวเยือก มันไม่ใช่เพราะลมหรือไม้ใหญ่ที่ร่มครึ้มหากแต่หนาวจากภายในหนาวจากบางสิ่งบางอย่างที่เตือนว่าให้ยั้งเสียตรงนั้นถ้าไม่อยากตายโหงทั้งโขลงที่ออกันอยู่ จากแรกทีเดียวหมออินคิดว่าจะต้องใช้เวลาหลายวันในการตามคล้องช้างทว่าเพียง2 วันครอบครัวที่หมู่พานเล่าลือกันว่าเป็นช้างเทวดาก็ปรากฏกายขึ้นพร้อมโขงช้างบริวารอีกหลายสิบโขลงจำนวนนับร้อยตัว แต่ละตัวใหญ่และงามยิ่งนัก หมออินสั่งทั้งพรานและหมอช้างให้ไล่คล้องเอาแต่ตัวหนุ่มๆด้วยว่าแต่ละคนยังพอมีดีอยู่บ้างการคล้องช้างในป่าเทวดา จึงไม่ทุลักทุเลเท่าใดนักในวันคล้องได้ช้างร่วม10 กว่าตัวแต่ที่หมออินหมายตาไว้ คือพังเผือกขนายมุกและพลายหนุ่มที่ถึงแม้จะผิวดำเยี่ยงช้างธรรมดาทั่วไป แต่กลับมีกิริยาอาการที่บอกจากภายในว่า ตนเองจะขึ้นเป็นเจ้าผู้ครองป่านี้ต่อจากพลายใหญ่งายาวที่ยืนเด่นเป็นสง่าอยู่บนเนินหญ้าเขียวขจีด้านหลัง ลักษณะรูปพรรณอันงดงามซ้ำยังมีประกายระยับรูปใบโพแวววับให้เห็นอย่างน้อยก็เด่นชัดถึง3 จุดหน้าผาก2 ขาหน้านั่นไม่ทำให้หมออินสงสัยเลยว่าช้างใหญ่ตัวนั้นเป็นเทวดาอย่างที่เขาว่ากันจริงๆหมออินใช้ทุกสรรพวิชาที่มี เสกเป่าปืนประทับเล็งไปยังพังเผือกก่อน หวังว่าจะยิงให้ล้มและเพื่อเป็นการขู่ช้างตัวอื่นให้เตลิดหนีไป ทว่าทันทีที่สิ้นเสียงปืน พังเผือกขนายมุกล้มจริงแต่ช้างตัวอื่นไม่หนีไปไหนยังคงยืนจ้องเขม็งอยู่แบบนั้น ช้างหนุ่มที่หมายตาไว้เหย่าเข้าหา หมออินเสกเชือกประกำคล้องช้างและนั่นเองโขลงช้างนับสิบที่ยังยืนอยู่หลังจากถูกคล้องไปหลายตัวจึงพากันกรูเข้าหา หมออินสิ้นปัญญาจะเอาขนายมุกมาครองได้จำต้องหนีลูกเดียวพระเวทสะกดให้พลายหนุ่มเย้าไปตามอย่างว่าง่ายพากันวิ่งสุดกำลังที่สุดก็หนีพ้นและออกมานอกดงเทวดาได้สำเร็จ หมออินตั้งใจจะยิงปืนให้สัญญาณแต่เหลือไปเห็นบางสิ่งบางอย่างเสียก่อนพรานผู้นั้นพรานผู้ที่บอกว่าจะรอรับอยู่ด้านนอกนอนเป็นศพเละเทะไม่มีชิ้นดี หมออินตรงเข้าไปยังซากร่างนั้นไร้ท่าทีรังเกียจหาใช่เพราะความห่วงหรือเวทนาหากแต่ตั้งใจจะเข้าไปค้นเอาขนายมุกมาเป็นของตัวเองเท่านั้นแต่มันกลับหายไปอย่างไร้ร่องรอยเดินหาจนทั่วก็ไม่มี ที่สุดหมออินจึงสิ้นพยายาม พาคณะของตนรวมทั้งช้างที่คล้องได้เดินทางกลับหมู่บ้าน ใช้เวลาร่วมอาทิตย์และต่อจากนั้นพลายหนุ่มที่หมออินคล้องได้รวมถึงช้างตัวอื่นก็ถูกส่งมายังบ้านลานซุงแห่งนี้
เฮ้ยนี่ละเรื่องทั้งหมด ต้นตอของความชิบหาย และประวัติอันน่าเศร้าใจของพ่อพลายเขา
พรานมะลิบอกขบกรามแน่นสีหน้าเครียดเขม็งอดีตปลัดนคร ไม่เคยเห็นพรานมะลิเป็นเช่นนี้มาก่อน มั่นใจเหลือเกินว่ายังมีความลับบางอย่างที่พรานชลาที่ร่วมเป็นร่วมตายกันมาไม่เคยบอกบางอย่างแน่นอน